ตื่นอะยังเอ่ย ตื่นอะยัง ตื่นอะยังแม่ขามตื่นแล้วแต่จุมยังไม่ตื่นเลยจุมอ่ะไม่จุมไม่ตื่นอ่ะ แม่คะมีขนมให้ขามกินไหม โอ้ย เรื่องขนมนี่ บิดขี้เกียจ แม่ครับ พี่ตื่นแล้ว พี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไร พี่จะนอนพี่จะนอนข้างบนกับแม่ไง พี่ขอนอนหน่อยขอนอนด้วยหน่อยนอนด้วยหน่อยไม่นอนเอานอนโอเค แม่ให้นอนด้วยนะ นอนเลยนอนเลยนอนเลยโอเคนอน โอเค นอนใกล้ถุงขนมแม่นี่แหละ ตึ้ง พลิกตัวสองตลบเห็นถุงขนมแม่ปึ๊บปึ๊บ ตอนแม่เผลอค่อยเจอกันถุงขนมเนี่ย กินนอนกับแม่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 นอนด้วยกัน เนี่ย ตัวก็ตื่นแล้ว นะตัวตื่นแล้ว จุ๊มจุ๊บจุ๊มตื่นอะยัง จุ๊มยังไม่ตื่นนะจุ๊มง่วงอะแม่เมื่อคืนจุ๊มปลุกแม่ตี 3ไง จุ๊มปวดฉี่แต่แม่ก็นอนต่อ แม่ก็ไล่จุมลงจากเตียงบอกไปนอนที่เดิมว่าจุมอ้วน นอนกับพี่ขามนั่นแหละนอนกับพี่ขามเตียงมันเต็ม แม่ครับ คืนนี้พี่นอนแทนจุมนะพี่ตัวเล็ก แต่ละตัว ชักดิ้นชักงอนั่นชักดิ้นชักงอ ตื่นแล้ว มีแววแล้วว่าอยากออกไปเล่นข้างนอกแล้ว ข้างในมันหนาวแล้วเปิดแอร์ทั้งวันเลยมันหน้าหนาวหน้าอะไร ทำไมร้อนจุง แต่พี่ก็ชอบนะ ชอบข้างใน อะไร เป็นไรพี่ พี่เป็นอะไร เด็กเอาแต่ใจเด็กมีปัญหา หาอะไรกิน มันเริ่มจะหิวหิวแล้ว ไปแล้วพี่ขามลงไปแล้วนี่ เลข7ลงไปแล้ว เหยียบน้องไปเลยเหยียบน้อง สเต็ปต่อไปกระโดด กระโดดถีบประตู กินนม แม่ ไม่อยากกินนม พัดน้องดีกว่า แกล้งน้องดีกว่า สรุปแล้วก็เป็นผู้พ่ายแพ้เพราะน้องตัวใหญ่บอกว่าอย่าไปแกล้งเขาเราอะเราตัวเล็ก ไม่เอานะไงได้กินขนมแม่ซ่อนขนมตรงนั้นไว้ <laughs> เอาอะไร ลูกจะเอาอะไร ลูกไม่เห็นห่อขนมเลย ลูกลงไปลูกลงไปดีกว่า ไหนลูกลงไป ลูกจะเอาอะไร ลูกจะนอนตรงนี้ลูกจะนอนเนียนๆตรงนี้ ลูกจะนอนเนียนๆตรงนี้เพื่อได้กินขนม ของแม่นั่นไง <laughs> บอกแล้ว สายเนียนไม่แพ้ครู <laughs> แม่รู้ทันตลอดแม่รู้ทันตลอดเลย แม่รู้ทันพี่ตลอดเลยไม่เข้าใจเลย เนี่ยเห็นไหมแก้เขิน พี่แก้เขิน นะจะเหยียบไอแพดแม่ มา พี่ขาม โอ้โห สไลด์ตัวเอาเข้าไป โอ๊ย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  นะ นะนะแกล้งงับมือไปอีก โอ้โห สภาพดูน้องข้างล่าง จูมช่วยแม่ด้วยเนี่ยพี่ขามอ่ะดูพี่ขามดิ พี่ขาม เอ้ย พี่ขามอ่ะ เห็นไหม ไหนอ่ะเมื่อกี้แม่ซ่อนถุงขนมไว้ด้านหลัง ไหนอ่ะถุงขนมอยู่ไหนอ่ะ แม่รู้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เอาไป เรารู้ ว่าลูกต้องการอะไร พี่ไม่จูม บ่าวจูมวันนี้เป็นบ่าวจูมอยู่ข้างล่างนี่พี่ขามขึ้นมานอนกับแม่นี่ ไม่สน จูมง่วง จูมขอนอนเป็นกระต่ายเย็นๆอยู่ด้านล่างดีกว่า ให้มันแม่ ปล่อยพี่ขามไป เละแต่จูมได้ยินเสียงถุงขนมแล้วจูมจะหูผึ่งแบบพี่ขามไม่ได้เข้าใจไหม นะ ไม่ได้แม่วางไว้เฉยๆไม่ได้ลูก น่ะได้อีกละยางมัดผมแม่อีกแหละไม่เอาอะลูกลูก เด็กมีปัญหาละเด็กมีปัญหา จะเสื้อแม่โอ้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 เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เด็กโวยวาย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 